ว้ยนี่ตุยขวักันสายังก็ดูอินตุยเนตั้มจะอุละกำลัมันไลเที่ยวะคเร่งกันประมาณโคร์สเจียนแล้เจียงลุตุกเราเนี่ยแต่ส่วนดูสีเนี่ยโคสโมยเสียดึงเนี่ยสู้แต่ส่วนมาละก็มาละดับปะ